ในเวลาเราเชิญอาจารย์พิธีกรได้ทำหน้าที่ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรดาชาแนลค่ะ ขณะนี้ค่ะดาได้มา ทอดกฐินที่วัด ธรรมรักขิตะเจดีย์พระมหาเจดีย์ที่
บัดนี้นะครับขอโอกาสพระสงฆ์ท่านสาธุชนทุกท่านนะครับขอเชิญประธานในพิธี
อำเภอ โป่งน้ำร้อนจังหวัด
ท่านอา
จันทบุรีค่ะ
จารย์สันตินะครับเตชะกรกุลและภริยา
งานกำลังจะเริ่มค่ะ
พัชนีนะครับเตชะกรกุลพร้อมด้วยลูกบุตรธิดาแล้วก็คณะจากเวียดนามนะครับญาติธรรมจากเวียดนามก็เชิญครับ
ณ วัด มหาธรรมรักขิตะเจดีย์ค่ะ
Giờ chư tăng mời cư sĩ từ Việt Nam đến đây hết luôn để tất cả nhé, tất cả.
กลุ่มของ ประเทศเวียดนามค่ะ มา 70 กว่าท่าน
ขอโอกาสต่อไปคณะโยมสันติและ คณะญาติโยมนะตรงนี้เลยโยมเรียงหน้ากระดาน นะ นั่งบนเสื่อบนพรม บนไม้ตะเคียน โยมปอ โยมนิตยา และคณะที่ได้เตรียม
ฮัลโหล
ของที่จะถวายทาน
ปุ๋ย มาถวาย
ไปเจริญพรโยมสุวรรณีจักรีสิริสุข โยมภารดีมินชัยนันท์ ที่เรียกชื่อมานี่ก่อนเนาะคุณโสภา กฤตยาชเวงและคณะ คุณโสภา กฤตยาชเวงและคณะ ตู้หมีมารับไปอีกหนึ่งชุด ชุดนี้
4 ปี
นนไปหาโยมสมชาย
เจ็ด ช่วยเขียน
ไปหาโยมสมชายเลย
ก็4 ปี
นั่งต่อนั่นไปเลยโยมนะ ต่อไปสี่นะคุณสุโรจน์และ คุณโยมสมชายและครอบครัวอ้าวตู้หมีไปให้หนึ่งชุด
ให้เขาถือ
ชุดนี้ เขาเขียนชื่อเขาไว้อยู่ ห้าคุณสมศักดิ์กาญจนะสันติกุล ไหนคุณสมศักดิ์กาญจนะสันติกุล 6คุณนิพาธีรพงศ์
ระดับ
พร้อมคณะ
ตำแหน่ง ศึกษา ตันติ
คุณนิพาเอาไปก่อนนะครับ คุณนิพา คุณนิพาธีรพงศ์พร้อมคณะ คุณสมศักดิ์ กาญจนะสันติกุล คุณสุโรจน์และ คุณสมชาย คุณโสภา ต่อไปตุ้หมีหยิบบาตรไปให้โยมสันติด้วย โยมปอมีผ้ามีวัตถุทานของโยมใครที่เอามาหยิบได้เลยนะ โยมปอโยม ทรงศรีโยมสมพักโยมโอภาสโยมนิตยา เมื่อพร้อมแล้วโยมสันติ และคณะชาวเวียดนามพร้อมด้วยชาวไทยจะได้ นำไหว้พระ นั่งแบบสบายๆนะโยมนะนั่งแบบสบายๆ พร้อมแล้วเนาะนำไหว้พระอรังสมาขอศีลสมาทานศีลแล้วค่อยถวายทาน
ครับ ทุกคน ขอตั้งนะโม พร้อมๆกัน3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอสวดสรรเสริญคุณ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพร้อมกันนะครับ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สั
สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะมะยังภันเต สมะสัตตา สมะจันดา สมะจิตตา สังกัมมะ พุทธัง ธัมมัง สังฆันเชวะ กัมมัง กัมมะฟะลัญชะ สัตตหิตวา สัมสาระ วัตตดุขโต โมชนะทายะ นิพพานัสสะ สัจจิกรณทายะ อิมานิ สะปะริวารานิ กาทินะ จีวารานิ มหา ธรรมรักขิตะ เจติยา อารัญเญ ภิกขุสังฆัสสะ สักกะจัง เดมะ กะทินัง อาทาริตุง สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สะปะริวารานิ กาทินะ จีวารานิ ปฏิกหาตุ ปฏิกหิตวา อิมินา กาทินะ จีวาเรนะ กาทินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ดิคารตัง อัฏฐายะ หิทายะ สุขายะ ดุติยัมมิ ตาติยัมมิ Kính bạch chư Đại Đức Tăng được rõ.
Tất cả chúng con có đồng đức tin, đồng nguyện vọng, đồng tâm trí, tin nơi Đức Phật, tin nơi Đức Pháp, tin nơi Đức Tăng, tin nghiệp và quả của nghiệp, có nguyện vọng mong chứng ngộ Niết Bàn để giải thoát khỏi tử sinh luân hồi. Cho nên tất cả chúng con thành kính dâng đến những tấm y Kathina, vải cùng với các vật dụng này đến chư tỳ khưu tăng đã an cư nhập hạ suốt 3 tháng mùa mưa tại Mahathammarakkhita Chetiya. Kính bạch chư Đại Đức Tăng, kính xin quý ngài từ bi tế độ thọ nhận những tấm y Kathina cùng với những vật dụng này. Khi quý ngài thọ nhận xong rồi, xin quý ngài làm lễ thọ y Kathina với những tấm y này để cho tất cả chúng con được sự lợi ích, sự tấn hóa, sự an lạc lâu dài. Lần thứ nhì, lần thứ ba.
ครับของเราก็ ร่วมกล่าวพร้อมกันบ้างนะครับ กล่าวเป็นภาษาไทยนะครับ มะยังพันเต กัมมัจจะ
กัมมัจจะ
กัมมะพลัญจะ
กัมมะพลัญจะ
สัทธหิตวา
สัทธหิตวา
สมะรัตถา
สมะรัตถา
สมะฉันทา
สมะฉันทา
สมะจิตตา
สมะจิตตา
สังสารวัตตะ
สังสารวัตตะ
ทุกขโน
ทุกขโต
โมจะนัตถายะ
โมจะนัตถายะ
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
สัจฉิกรณตาถายะ
สัจจิกรณตาถายะ
อิมัง
อิมัง
กะทินะจีวรัง
กะทินะจีวรัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
เทมะ
เทมะ
อิมินา
อิมินา
จีวเลนะ
จีวเรนะ
กะทินัง
กะทินัง
อัฏฐะระตุ
อัฏฐะระตุ
อิทังโนปุญญัง
อิทังโนปุญญัง
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิมังปุญญปัตตัง
อิมังปุญญปัตตัง
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาจริยะ
อาจริยะ
อายกะ
อายกะ
อายอายิกา
อายิกา
ญาติมิตตานัง
ญาติมิตตานัง
เสสะสัตตานัจจะ
เสสะสัตตานันจะ
เทมะ
เทมะ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมังปุญญปัตตัง
อิมังปุญญปัตตัง
ลัฏฐานะ
ลัฏฐานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหตุ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เชื่อกรรมและผลของกรรม
เชื่อกรรมและผลของกรรม
มีศรัทธา
มีศรัทธา
มีฉันทะ
มีฉันทะ
พร้อมกันถวายผ้ากฐินนี้
พร้อมกันถวายผ้ากฐินนี้
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
เพื่อประโยชน์แก่การพ้นจากทุกข์
เพื่อประโยชน์แก่การพ้นจากทุกข์
ในวัฏฏะสงสาร
ในวัฏสงสาร
เพื่อประโยชน์แก่การกระทำให้แจ้ง
เพื่อประโยชน์แก่การกระทำให้แจ้ง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ขอสงฆ์จงกรานกฐิน
ขอสงฆ์จงกรานกฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
ขอผลบุญนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอผลบุญนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นปัจจัยแห่งพระนิพพาน
จงเป็นปัจจัยแห่งพระนิพพาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ให้แก่มารดาบิดา
ให้แก่มารดาบิดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติมิตรสหาย
ญาติมิตรสหาย
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุขโดยทั่วกันเทอญ
จงมีความสุขโดยทั่วกันเทอญ
สาธ
สุาธุ สาธุ สาธุน้อมประเคนผ้ากฐินสามัคคีได้ครับ ภิกษุสงฆ์จะรับแต่ของที่คู่ควรต่อสมณะเท่านั้นนะครับ วัตถุอันสมควรต่อพระต่อสมณะบริโภคเท่านั้นน้อมประเคนได้สองฝั่งเลยครับน้อมประเคน สาธุอาจารย์สันติเตชะพระคุณเป็นประธานน้อมประเคน
Là thuốc cho được.
สาธุโยมใกล้ตรงไหน ประเคนได้ทั้งสองฝั่งยังมีเหลืออีกเนี่ยโยม
อนุโมทนา
สาธุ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 ประเคนเสร็จแล้วก็นั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะโยม สาธุ
อนุโมทนา
สาธุ
ขอสาธุชนจงมีความสุขความเจริญโดยทั่วกันอนุโมทนา
สาธุ สาธุ
อนุโมทนา
สาธุ
สาธุสาธุสาธุเชิญทุกท่านนั่งเก้าอี้ที่ท่านนั่งอยู่เลยนะครับ